เนื้อคนบ่
บ่าวเทิดขยันสุดยอด บนเหนือคนก็ตามเดี๋ยวฝนมา สบายก็ลงมากันบ่ได้กินนะ
ลูกมันช่องมือเสียแล้ว
หาก็ขึ้นไปกินนี่บ่ ขึ้นไป กินข้าวบ่
นอนตื่นนะ ลงกินน้ำเย็น
อืม บ่าวเทิด สะน้ำเอาปลา ทางท้องฟ้ากับมืดกำ ฝนกะสิมาพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เฮ็ดจังได้สิได้กินปูกินปลาบาทนี้ฮะ คุณพี่น้องท้องฟ้าเห็นบ่พี่น้องนี่ปลาโทกำดำปื้อมาแล้วพี่น้องผู้ น้องอีกทีได้เบิ่งเห็นบ่ ท้องฟ้ามืด บ่าวเทิด สาน้ำ ฝนมาแล้วพี่น้องมานี่โอ้ยมาดิพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว ฝนจาดมีแล้ว บุกบุกบ่าวเทิด มืดกำมาแล้วพี่น้องบ่าวเทิดชาน้ำอยู่นี่ฮะขึ้นไปป้าบ่าวเทิดก่อนยัน ฝนตกห้ามยันเปียกพี่น้องเลย ปลาโท บ่าวเทิด ชะน้ำเอาปลาบบก ทาง บ่าวเทิดให้ชาวใบขึ้นไปเอาข้าวมากิน เรากินอิ่มแล้วเราบ่ เอาลงไปให้บ่าวเทิดกินพี่น้องเนาะ ฝนมาแล้ว บ่าวเทิดจะกินข้าวแล้ว
กินแล้ว กินให้มีความตาย เออพวกก็พวกก็ ฉันเราทั้งพวกเป็นปอบน้องทั้งพวกตายน้องทั้งแม่เมียเป็นปอบน้องทั้งเมียตายเลย พอกูเป็นเมียนี่กินแทนมึง ก็ตึกไอ้เต็กนะ
อ๋อผักกาดจนได้บงได้ พอกินแล้วผักกาดนี่ อ่าผักกาดชาวใบ ผักหอม หมักทั่วหมักแตงกันล่ามขึ้นไป ตามตะนางเลยพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด
ผัวคอยไปทิมอยู่ไสได้ผ่าคอยเนาะ
ไอ้เทิดโวยวายล่ะ แล้วออกมาเข้าเอาแก้วไปกินผัดบัวไป
บ่เธอจะกินข้าว
บ่ได้
ให้เมียขึ้นมาเอาติ๊บข้าวเอาแน่กิน
เราอยากกินกับเราไปกินเอง
เราได้ปลาเค็งแล้วปิ้งแห่มาห้อยอยู่ฮะ
เรื่องของเรานะหันมาไม่เรื่องของไข่
ปิ้งแห่มาห้อยอยู่
เป้าคอยปวดลูกไอ้เหลื่อมพูดบักลาวบักขาวโผ
เรา
อันนี้นับเศร้าคอยอีเถิดนี่
สบายเบ้านะ ยากเพียงฉัน ฉันคอยอยากได้ เข้าไปขายก็ได้เงิน
ใครนะ
สบาย
บอ
มันความลับ แล้วก็มีผู้ซื้อให้อีก ว้าว
มีชื่อนั่นเนาะผู้สื่อน่ะแล้วเขาจะกินข้าวเขาก็สื่อตัว
ว้าว แม่นบ่
โก้ย
การอยากได้เงินเอาของไปขายรถบ่เลย
ห้ามขายเลย
อยากได้เงินเอาเข้าไปขาย
บ่ให้ขายได้คันขายเข่าเลยบ่มีได้กินได้
ค่อย
อะไรเอาค่ะข้าวค่ะขายข้าวเขียวขายข้าวเขียวขายข้าวในให้หน้า
ข้าวเขียว
ไอ้สิพาเข้าค่อยซื้อมาให้ก็สิ
บ่แม่นเพื่อสิขายข้าวเขียว
แล้วขายข้าวเขียว
ขายรถขายแล้วก็มีคนซื้อให้อีกล่ะ
อ่า ว่าไป
อ้าว
เจ้าจะไปสนับสนุนนะบาอุลี่
ขายได้
สนับสนุนเพียงบอกคนใหญ่เนาะ
เราจะขายข้าวเขียว
แล้ว เว้านั่นใดแล้วก็คะแนนเราพังนะเฮากว่าคนนั้นเราขึ้นเองก็เป็นอยู่ใหญ่ล่ะคันบ่อยากกินก็ขายเนาะเอ้ยใบ
เออคอยขายข้าวในนาเนาะ
แม่
คอยถ้าขายเพืองคอยน่ะเห็นปะ
เรื่องเจ้าเรื่องเจ้าสิขายบ่ขายนะบ่บอกเจ้าก็ขายคันเจ้า
เพืองจังหน่อยนี่คอยขาย คอยสิไปคอไว้แต่ละล้าน
อยากขายนะ
เจ้าสิตามมาเขือคืนกิน
ตามมาเครือกเอิก ใช่
พอมาน้ำลายแตกกับโคบอยากน้ำสาวใบ
จะได้อันเดียไปหาสาว จุกสาวตุ๊ก
หัวคอยปิ้งปลาปลาเข่งมาทานอาหาร
อ่าเราถามเข้าไป
เอาเอาปลาแดกปิ้งปลาเข่งเน่าวะบ่ให้หมดไตต่อมวะ
เก่งอีหลีสาวใบเนาะ เอ้า โอ้
ป้า
ความแพงเลย
จนอันว่าโทรศัพท์มาบดจนเทือนเดิมเดิมแล้วตับก็ตับบอกที่เท้า มันหยาบเลย
เขาอัดแตะคลิปคอยแหละแล้วเขาก็ได้เงินคอยนำมาได้
ขายเป็นบ่ได้
เจ้าแล้ว
เจ้าไปได้ยังบ่ได้เข้าเจ้าได้ย้อนไผซะ
บัว
ฮะ ว่าสบาย ก็ได้ย้อนข่อยถ่ายให้ผู้ใหญ่เบิ่งละว่าเจ้าก็ได้ หรือว่าเจ้าบ่ว่าเจ้าบ่ได้ย้อนบ่ ฮะ ข่อยก็ได้เจ้าก็ได้หั่นละ เจ้าก็
ปั๊บมาชิปเลย เอ้า แน่
ข่อยก็ได้ยอดวิวเล็กๆน้อยๆอันนั้นล่ะเห็นบ่
ตำจนว่า โทรศัพท์สะเทือนบ่
อืม
บางทีมันหยาบแห้งไหนบางทีห่าว
เราใบนี่บ่เป็นให้เป็นแฮง
เราให้ในใช้เรา ว่าฉันนี่คือ
โอ้ยเป็นเบาหวานกันมันความดันมันขึ้นหรืออะไรกินอันนี้ ต้องแตกแตกแตกอะไรความดันขึ้นโอ้ย โอ้ยตีเลอเลย
อะเก้ยเจ็บบ่นะ
โอ้ยตีเลอตีเลอไว้เลยเลยเขาว่าเจ็บใจเด้เลย
บอกปิดเบิด
เอาอันนั้น มีด แหน่ปาดเกิด ขี่สนิมในมีดเกี่ยวนะ
ไม่เห็นบ่มีพวกคอยเอาไปเสื่องนะพาลงเวียวให้คอยกับพวกคอยเสื่อง แล้วยานเขาปาดคอเราหรอวะ เขาบอกให้เราเสื่องไว้เถอะก็ว่ายานคอยห้ามใจไปอยู่จนเราคอยสิคาเราถิ่มนะเรามาว่าว่าสิเอาคอยไปขาละ
ห้ามใจไว้แล้วผัวตัวเองฆ่าตายแล้วบ่มีผู้อยู่นำใด
เราว่าเราเป็นพี่โพงเราว่ากันเรากินคนค่อยขาเขาเห็นเรากินคนนี่ โกยเห็นเราแบกมาพี่ช่างนะเรามีของกินนะเขาเห็นปูปลานะเขากินว่าคนนะคนมากิน
จะแลลิ้นไหม
<laughs>
เออ
แซ่บ
เอาโทษถือบ่มากินข้าวเดี๋ยวนี้นะ
กินแนวไหนให้เมียเอาไปให้กินเนาะเนาะเอาไป
แม่น ซาปลาใกล้โบกเลยว่ามืดฝนมาแบบแห้งเขียวจะให้มัน บกก่อนฝนตกไป เห็น ตัวปลาเลย
เราไปช้าตั้งแต่บ่ทันได้แจ้งว่าสบาย ฮะ
โสดอยู่เด้ออาย ยังบ่มีไผมาเจ็บ
โสดนะใช้
ย้อนสไตล์ชีวิตบ่ดีคือไผ
บ่าวเทิดน่ะเป็น
เสื้อยืดทรงยินขาดเข้าเห็นบ่พวกหมู่คอยแหละมามาทุกคนนั้นลูกพ่อพันธุ์แล้วนะ
ผัว
อันลูกพ่อพ่อพันธุ์อะไรพวก จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนั่นรู้ไหม ถ้าไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปตั้งใจก็ไม่ได้เธอเท่านั้น
ยัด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 
พวกคอยแล้วนะฮะมามัดกระเป๋าเซ่แล้วนะ
บ่าวเทิดซาน้ำเอาป่าฝนมาเลยเฮ็ดจังใดสิได้ปลาบาดนี้บ่บอส
บ่ได้ก็บ่ได้และเรื่องของบ่ได้เนาะสบาย
สะเบิดมือ
แม่น
ถ้าแต่ดึก
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ฮอดสามโมงแลง
สามไม่ใช่เดี๋ยวนี้ห้าโมงละ
กระบะบ่เทิดโอ้ ซากะอย่าโบ้หรอกกดมาบัดนี้
เอากลับมือมา
อ้าว
เอาอัน
อันนั้นนั่นผู้พ่อผู้อันนั้นน่ะ
เอาไป เอากลับมือมาใส่ในตู้ไว้สมมติ
แว่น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 น้องซาน้องน้องไซลาเขาน่ะ
สมมติใส่กับมือไว้ในนี่ไปเฮ้ย
ไอ้บอส แว่นน้องไซลาเขาน่ะลุงแดงน่ะ ผามืดเก็บเอาไอ้ผามืดผู้อันผู้ถึกเลขนั่นอันผามืดอะไรเก็บเอาว่าแว่นน้องไซลาเขาน่ะเรามันซื้อมาปุ๊แต่อันบุญทัดโพนนะ
เอาไปทั่ว
บุญกุฎหินนะเขาไปบุญกุฎหิน
รู้สึกเคล็ดแขวเห็นชาวใบตาดนี้นะ
ผามืดเก็บเอาอยู่ในเหือลุงแดงน้องไซลาคอยกงไว้นะหันนะ
ฝนมาแล้วพี่น้องเลยฝนมาห้ามเข่า
ทำไม่เทิด
ผู้ใดเกี่ยวเข่าอะไรหีบ ป้าวฮ้อน ที่กู้พี่น้อง
อย่าเกี่ยวหรอกนะไทค่อย
เพราะว่าฝนมา นับจาก
ตากฝนไว้บนแล้วเนาะ
ฮอดวันที่สิบเจ็ดพี่น้องเลย คือเป่ากับไพ่อยู่เรายาเลย มาแล้ว
เดี๋ยวใครเยอะกันมาที
เดี๋ยวเราแสนหนึ่งมันจะเสียให้คอยบายบัตร
ให้เจ้าเรื่องใด
อ้าวแล้วว่าแชร์เป็นแสนค่าอัดคลิปอยู่อ่ะ
อ่ะสิบพันชนะเอาวะ
สิบพันที่ไปซื้อยังได้ ซื้อผ้าอนามัยกับประจุบซ้ำ
โย ข่อยก็บ่ได้มีผู้เอาให้ข่อยให้เจ้าก็ได้
อ้าวเจ้าก็อ่านคลิปก็ได้แหละ
ปานสิได้โลด
ได้แล้ว
เดือนหนึงข่อยก็ได้เป็นร้อยเป็นสอง ร้อยห้าสิบ
เจ้าได้เงินเดือนค่อยได้เงินรายวันเฮ้ย
เอาได้มาให้รายวันเนาะมาบดเพื่อที่ได้เดือนเพื่อที่เดือนเนาะ
น้ำปลาร้าปรุงสุก อันนี้น้ำปลาแรก
น้ำปลาร้าแม่บุญรัม
อันนี้ใจเอิกแตกนี่ เอิกใจเลย
ว่าแต่ตามลายปานนั้นคุณบ่เดี๋ยวนี้นะ
กินลิ้นแซ่บใด
พอกินน้ำหน่อยเด้อ
บ่
อย่าขี้ที่เขาตามมะเขือ
เดี๋ยวเราจะตาย
เป็นยังอย่างตาย
แต่ว่าอันไปเลยจะว่าน้องน้อง อันพี่น้องพี่น้องเจ้าปอบอย่าเข้าล่างนะจะว่านะปอบอย่าเข้าซิงนะตายแท้ เจ้ากินนะตายแท้เจ้าไว้ต้นนะเรื่องของเจ้า
พี่น้องตาย
อืม
มันจะเกี่ยวกันยังข่อยกับบ่กิน
อ้าวคัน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 พี่น้องจะเป็นปอบพี่น้องจะตายเฮ้ยผู้ใดเป็นปอบจะกินเด้อ
ออกไปทั่วที่อยู่หั่น
ข่อยเห็นแต่ได้ยินแต่น้ำพื้นว่าผีปอบเข่าหมากเขือคืน มันบ่ญาติดอกหมากเขือคืนละ
บ่ย่านบ่บ่ย่านกับพ่อมึงโอ้ยละละ เลยโอ้ยดอสาละวันเด้อเลย
สารวันเอ้ย
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเลย
มัดแปะล้างไว้เลย
โอ้ละว่ากับเอ้ยละ
ได้เชื่อไหม
น้ำอยู่ปักมือ
ไฟฟ้าก็ได้ทีนี้
บ่
คู่เข้า
เกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้งัวดอกมันมีน้ำอยู่แล้ว
แล้วละเข้าละ
แล้วตัวเกี่ยวแหล้วตัวพันเกี่ยวยังหลาย
สบายใจหน่อไม้ส้มว่าตามอันนี้นะ
แต่ทำไมชม
ว่าจะใบเหี่ยว บ่แม่นเนาะสบายเนาะบ่ได้เหี่ยวเนาะ
ผลมาอีกแล้ว
มันตั้งไว้แล้วผัดเอาเข้า
เป็นไง
นี่นี่ ออกไปออกอย่าบัง
ใช้ผัวคอยนะ เออเรามาแม่ไพ่บอกให้จะไปเชื่องไว้อยู่พุ่นน่ะ
ไปไปเชื่องผัวแล้วนะ ไปน้ำไปน้ำ
ไปนะแม่
เนาะสบายเนาะ
แม่น ให้มากินข้าวไปแม่
ห้ามไปเชื่องผัวกัน ไป
อย่าไปเชื่อง
อ่าสิใส่จนเบิดหน่อไม้ส้มนะ
ไปสิเสือง
ไปเชื่องผัวคอย
เจ้าสิกินลองมึงบ่เบาเลย
อ๋อทุบใส่ทำไม
ตำหน่อไม้ส้ม
เป็นกระปุก ใส่โคกบ่
หากก็เคยเห็นครั้งแรกในชีวิต การเฮ็ดกินตำหน่อไม้ส้ม ใส่มะเขือเครื่อง
กูเป็นตับแล้วตามให้กินนะพอปักเจียงแกงกอกน้ำเจ้าพญานี่นะ ไอ้นายชัวกินนะเก้ยเลยอ้า เอาลูกคอยไปเลี้ยงอะไรยังไม่ยอมหับบ่ กูเป็นวัดจับคอเดี๋ยวอยู่บ้านใดเคยเห็นอยู่บ้านนกพุงยังบ่เสื้อบ่
เอ้า
ยังกี่ตัวบ่
เอาไป นี่ไก่มัดลายนะอยู่ในไก่มัดใส่นี่
เลย
ไก่สองตัวแล้วมันนอนหัน
โอ้ยเลอะเทอะแค่บาทเนาะ
มันหลายมือมันสะสมมันก็หลายแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกลงมา
อย่ากินแย่มพอนะคอยแหงยาน้ำนี่ พอน้ำปลานิด
อะไรเฮ้ย เปิดพวกกันมาแม่
เออเดี๋ยวก่อนไปได้ไปเชื่องสองคนนี่แล้วไปเชื่อง
คอยบ่ได้เชื้อคอยบอกเราขึ้นมาที่เขาแล้วว่าหาเจ้าลงไปส่ง
ๆภาษาป่าเนาะ
ห่วย
คอยก็ว่าเจ้าอยากเจ้าขึ้นมาแล้วเปล่าเถิดว่ะ
ยอมว่าเบาเลยครับ
เจ้าไปเชื่องผัวเรา ไปน้ำไปน้ำ
บ่ไปน้ำเดี๋ยวเราจากทางมาอยู่เราไงเลย
เอาแล้วนาวๆนี่พะเยกไปไปกินข้าวตากคนเว้ย
ห้องเราไม่ค่ะ
ไปนะแม่
ห้องเราไม่ค่ะ
แม่นความเราไปบังกล้องคอยได้ป่ะ
สบายบอกไปน้ำนะครับ
มันคือคมทำไมสมนี่วะ
อ้าวหน่อไม้ดิบเนาะหน่อไม้บ่ได้ต้ม
โอ้ยเห็นทำไมสมมาเป็นแล้วสะ
มันโบขมแต่เก่ามีผสม
ต้มมาแล้วหน่อไม้ดิบกันหน่อไม้อันต้มจืดแล้วจึงเฮ็ดนะ
มีแต่กินรู้แล้วอ่ะ มันบ่ขมคันว่ามันเป็นอันนี้มันพันเป็นขม
เรากำลังเก็บเครื่องที่มาเลย ฝนตก
โอ้ย
เราบอกมาเดี๋ยว
เราบ่ยอมง่ายแล้วอ่ะคือทำเราบ่เอาปลาเพื่อเสียนั่นถูก
ไปหน่อยก็จะไปเบิ่งอีกเนาะ โอ้
เข้านะก่อน
ไปเข้าไปเอ้ยแล้วนะ
เราบอกมาได้แล้วช้างกันสิบกละ
ผมทุกป่ะ
เห็นนอนหัวปลาหัวตัวปลา อย่าหนา ตู่เจ้าจะเห็นแนวนั่นหนา จักรยานอ่านน้อย
เออโมงไว้ในเยื่องได้เชยเนาะ เอ้ยแลมากินข้าวน้ำกันเด้อ ก็กินเพื่อเด้อเอ้ยเด้อ
ก็ส่งข้อความเสียงมา
จะพา จะจะพาความเสี่ยงไปหาพ่อแม่ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะกดหนึ่งโหลด โทรศัพท์เขากดเอานะไปกดหนึ่งก็กดหนึ่งก็ได้เงินแล้ว
สบายนี่ บ่เว้าเรื่อง ว่าวแม่นมานี่เนาะ
เห็นไหม แมนมันมันแมนพัวคอยพอคอยนะฮะ
แต่ละมื้อละให้แต่ไอ้เทิดไปกุมเอาเมีย บักแม่น
เราติกลุ่มมาทั้งเนาะ บ่แม่นในกลุ่มเนาะบ่บอส
ฮะ
ไอ้เธอขี่หมา
แล้วว่านั่นแหละ
ย่าแล้วเราจะขี่หมานายเธอดิ เว้าคันเจ้าว่าไอ้เธอเว้าไอ้เธอขี่หมานะมันเป็นตัวเองเป็นหมานะ
ฮะ
อย่าเว้าเด้อไอ้เธอขี่หมาวันนี้เด้อ
ไอ้เธอกินมา
เออเว้ากันนั่นน่ะได้อยู่ <laughs> ก็จะมาอ้อแอนะบอกลงมากินอยู่พี่จะกินน้ำนี่
อยาก
บอกเขาจะไปหาพวกเขากินอ่ะ
ไปใช่ไป
ไปไป
สองคนนี่ผมไปน้ำไปเสื่องผัวจะไว้
เธอเอาได้ไหม
เราบ่มา เราซาป่าเห็นโตป่าเลย
อุ้มเอาอุ้มเอา
อุ้มจังไดเราสิดึงลงหนองน้ำน้ำมันที่ลืม
บ่แล้วผัวเราใช้อันนั้นได้
เอาไปเองปลาแหละ
ยังเราบ่ได้ดังไฟ
เว้ย
ไปจูบติด
ปิ้งบ่ได้ดอก ฝนตก
ฝนตก หรือปิ้งหรือบ่
เรา
เราจะเอาที่ตัวว่าเราปิ้งปลาเอากินกัน
เรากำลังจูไฟเมื่อกี้นี่เราจูผู้ขี่ยาขี่ชาบ่ติดบ่ได้กินกระยาดอกเราวะปลาก็ดี
ว่า
สิกินดิบแม่มันจะบ่เราวะปลาซิวก้อยกินเราวะ
ไปเอาเข้าไปส่งผัวนะผัวซาบานะ
เมียก็เมียก็เป็นคนก่อไฟปิ้งถ่านอยู่เทิงพี่ยังใครได้เนาะ
ลงมาได้ไหมสิลีกทางให้เลย อืม
ได้ได้โตแล้วป่ะ
สาม
ได้หลายตัวอยู่ได้ กลัวได้ชามเป็นชิปรับจ้าปลาเข็งอะ
ข้อนอกนั่นเนาะ
ปลาคอปลาซิว ที่เหลือ แซ่บเฉย
บ่ได้แช่ตี
อร่อยเฉย
บ่ไปบ่ตกลงนะ
บอฟังวิทยุก่อน
เอ้า ได้มาใช่นะ
ทางวิทยุบาน
เอามาเบิ่งอยู่ฮะวิทยุนะ สาวใบได้วิทยุใหม่ ให้ซื้อให้บาบอส
เราเก็บเอาเก็บเอาตรงเขาทิ่มมาแปลงเอา
เอาแหละ เก่งปานนั้นผมบ่นะเบิ่งชมก่อนพี่น้อง เออเป็นเพื่องเป็นเงี้ยมอยู่เก็บของเขาเจ้า สิ่งแล้วมาแปลงเก่งเฮงเนาะ ฟังได้เฉย ป้าปรับมาชิปเลยแบบนี้ เนาะ
ตัวน้องสิบ่ไปส่งบ่ข้าวครัวนะ
บ่
เดี๋ยวเราก็หิวแล้วเนาะเราซาปลาได้เช้าๆ
เราหัวมันแล้วมันหิวมามันกินเอง
เดี๋ยวเราไปว่าเมียเสียไป
เราบอกเจ้าขึ้นมาเอาเราบอก
หืม มันพอคอย พอคอยแม่นอกเราจะไปหยองนะ ผัวนี่ไงมาจากเห็นนานะมุ้ยสมัครผัว
อ๋อ
แม่น
ใหญ่มาจะเห็นหน้าแล้วว่าสั่นโลด
สั้น
อ่าพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้ก็เนี่ยยาวหลายนาทีพอสมควร จังใดกะฝากกดแชร์กดไลค์คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี เบอร์สกูชูโคตรอะไรพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ สิลาก็ได้ตู้ไว้บัดนี้
ลาไปใส่
เมื่อบ้านแล้วคำแล้วเมื่อหากู้ข้าวกู้น้ำจ้ำปลาแล้วฟ้ามาฝนตกแล้ว โอเคพี่น้องคลิปนี้สบายดี